สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะจากที่ทุกคนเนี่ยเห็นว่าพวกเราเนี่ยหน้าเต็มเบอร์นี้นะคะเพราะว่าพวกเราจะมาโชว์ลุคการแต่งหน้าไปงานแบบเร่งรีบของพวกเรานะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพวกเราจะต้องไปงานอีเวนต์แล้วทีนี้พวกเราค่อนข้างจะเป็นคนที่ตื่นสายนะคะเราก็เลยจะต้องเร่งรีบกันหน่อยต้องแต่งหน้าให้เสร็จภายใน 30 นาทีนะคะแต่ดูสิว่าลุคที่พวกเราเนี่ยได้ออกมาก็ไม่รู้เหมือนแต่งเร็วเลยใช่ไหม
แต่ความจริงอะเวลาไปงานนะเราจะแบบว่าแต่งทุกอย่างอยู่แล้วถึงจะเร่งรีบนะแต่พวกเราจะแบบว่าทุกขั้นตอนแต่อาจจะไม่ได้ detail มากในแต่ละขั้นตอนนะคะแต่ว่าพวกเราก็ต้องครบเพราะว่าไปงานเนี่ยเราก็จะแพ้คนอื่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้นะคะลุคที่พวกเราแต่งไปงานกันก็ต่างกันเลยนะอย่างเบสใส่ชุดสีดำมีแบบดิ้นทองก็เลยอยากจะได้ลุคเปรี้ยวๆเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงวันนี้เราก็เลือกที่จะทาปากสีแดงนะคะ
ส่วนของบุ๊กเนี่ยก็คืออยู่ในลุคเรียบร้อยนิดนึงนะคะวันนี้เราพาในแบบว่าสีชมพูอ่อนๆเพราะเดี๋ยวบุ๊กจะคลุมเป็นเสื้อสีชมพูด้วยแล้วก็ผมเนี่ยก็จะทำแบบนี้เลย มีความแบบเรียบ
ก่อนที่พวกเราเนี่ยจะไปโชว์การแต่งหน้าของเรานะคะวันนี้เราจะมาประกาศผู้โชคดีที่จะได้ลิปสะสีของเรานั่นเองไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรที่เราบอกไปนะคะว่าเรามีแจก3รางวัลใช่ไหมคะเราก็ได้สุ่มเลือกผู้โชคดีมาแล้วซึ่งวิธีการสุ่มของเราก็คือการที่เราสไลด์คอมเมนต์ไปเลยนะคะแล้วก็จิ้มแล้วก็จะได้ผู้โชคดีมา
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ คือแบบ
3คนนะคะ
แรนดอมที่แท้จริงนะคะ
อ่ะประกาศค่ะ
คนแรกนะคะก็คือชื่อว่าตอบถูกนะที่ว่าเบสใช้สี Summer Terracotta นะคะแล้วก็บุ๊กใช้สี Pink Crush คนแรกที่เราเลือกก็คือน้องกัญญาพัฒน์
สิงแขม
คนที่สองนะคะตอบถูกเหมือนกันก็คือน้องเมทินีเมเมนั่นเองส่วนคนที่สามน้องจันทิมาสุปติ
นี่ก็คือผู้โชคดีทั้ง3คนที่จะได้ของรางวัลจากพวกเราไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับไปเนี่ยดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมส่งชื่อที่อยู่มาให้พวกเราทาง DM Instagram นะคะเดี๋ยวพวกเราจะจัดส่งของไปให้เลยนะคะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้นะคะก็ไปดูพวกเราแต่งหน้าลุคนี้กันเลยค่ะ
เราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า
ใช่อย่างที่บอกนะคะวันนี้เราต้องแต่งหน้าให้เสร็จภายใน30นาทีนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะเริ่มกันที่ primer เลยค่ะ primer ที่บุ๊กเลือกใช้ก็คืออันเดิมสุดที่รักของเรานะคะก็คือจิวสจวตนั่นเอง
ของเบก็
Hourglass ขั้นตอน primer นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่เราจะเตรียมผิวเพื่อการแต่งหน้า
ทุบๆมัน เราไม่มีหัวกดนะ
ผิวใหม่ไหมก็จะขนาดนี้
ทาทั่วหน้านะคะห้ามงกเบสนะจะบอกให้
คือจริงๆอ่ะการที่เราทา primer หรือว่า base มันจะช่วยให้สีผิวเราสม่ำเสมอด้วย
เสร็จแล้วเราก็จะทำการทารองพื้น
รองพื้นที่เราจะใช้วันนี้คือรองพื้นที่เราชอบมากตัวหนึ่งเลยซึ่งก็คือเป็นของ Lancôme นั่นเอง
คือพวกเราอะไปที่เคาน์เตอร์มาใช่ปะเราไม่รู้ว่าเราจะเอาสีไหนนะคะเราก็เลยเอามา2สีเลย
มันชื่อว่า Tint Do
Ultra Wear All Day Wear Retouch Free SPF 38 PA บวกบวกบวกนะคะ คือเรียกว่า
สีที่เราเลือกใช้ก็คือของเราอ่ะเป็น BO02 กับ BO01 นะคะ ก็ผสมกันก็ได้ ตัวที่สว่างกว่าก็คือ 01 เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ตรงที่แบบใต้ตาหรือตรงที่เราต้องการให้มันเด่นขึ้นมาอย่างพวกแก้มหน้าผากอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เบสรู้สึกว่าตอนเนี้ยนะหน้าไม่ได้ขาวมากเลยจะทา02ไปเลยนะคะ
คือจริงอ่ะ BO มันเป็นแบบว่าสีที่ bright นะคะ ออกเป็นอมเหลือง
อุ้ยลืมไปว่าวันนี้ต้องผสมคือไปซื้ออันนี้มาตัวหนึ่งซื้อมาจากออสเตรเลียนะคะครีมแบบวิงวิงอะให้ผสมเข้าไปกับรองพื้นนะแล้วก็ให้ทาหน้านะคะหน้าเราจะไวมาก
เทอรี่เนี่ยเราก็ทาตรงนี้ทั่วหน้าใช่ไหม
แปรงที่เราจะใช้วันนี้คือแปรงทารองพื้นของ Hourglass นะคะ นี่ทารองพื้นเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมว่าหน้าพวกเราเนียนขึ้นมาเลย
ตอนนี้ก็คือจะดูมีความล้นๆนิดนึงเพราะว่าไม่มีคิ้ว
หลังจากนั้นเราก็จะมาทาคอนซีลเลอร์กันคอนซีลเลอร์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะคือของ
แต่ว่าทาก็ได้
Kat Von D นะสีที่เบสใช้วันนี้คือ M17 สี Warm นะคะคอนซีลเลอร์ของเขาเนี่ยสามารถกลบทุกอย่างได้คือเนี่ยสีนี้จะค่อนข้างสว่างก็เลยเลือกที่เรามาทาตรงแบบที่เราอยากให้มันป๊อปขึ้นมา
ส่วนที่บุ๊กทาอยู่ก็คือของยิปแสงนั่นเองจริงๆมันไม่ใช่คอนซีลเลอร์หรอกมันเป็นแค่แบบเหมือน brighten แค่ทำให้มันดูสว่างขึ้นเฉยๆเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทาคิ้วกันค่ะ ของบุ๊กใช้ชิเชโด ตลับสีดำธรรมดา กับแปรงหัวตัดแบบนี้
ส่วนเบสนะคะ Dior Backstage คือคอลเลกชัน Backstage ของ Dior เนี่ยเบสว่ามันดีมาก
โอเคเห็นไหมมีคิ้วแล้วหน้าจะดูแบบมีอะไรขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้จะเห็นว่าหน้าสองคนโลนมากนะคะพอมีคิ้วก็คือชีวิตเปลี่ยนหลังจากที่เราเนี่ยเขียนคิ้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาขั้นตอนที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือปัดคิ้วนั่นเองค่ะ
ยี่ห้อที่เบสใช้ของการปัดฝุ่น Hourglass นะคะ
ของบุ๊กใช้ Charlotte Tilbury นะคะแต่จริงๆเนี่ยชอบ2ยี่ห้อที่บุ๊กรู้สึกว่ามันดีมากก็คือ Tom Ford ค่ะแล้วก็ Charlotte Tilbury เนี่ยแหละก็คือปัดแล้วเนี่ยคนที่ชอบขนคิ้วที่แบบฟูๆเด้งๆสุดยอดดีที่สุดแล้วตั้งแต่เคยใช้มา ใกล้ๆนะ ปัดให้ดู
นี่ของ Hourglass ก็ดีเหมือนกันนะ
จริงๆมันก็ดีหลายยี่ห้อทุกคนลองดูว่าแบบคนคิ้วแบบเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหน
ถ้าอยากได้คิ้วแบบตะกุยตะกุยให้เอามาสคาร่าใช่ปะแล้วก็เอาทิชชู่อะเช็ด มาสคาร่าที่มันแบบเยอะเกินไปที่อยู่บนแปรงอะแล้วก็ใช้แบบที่มันเหลือๆนิดเดียวเนี่ยปัดไปเลย มันก็จะได้ขนคิ้วที่ยาวแล้วก็เป็นพุ่มๆอ่ะ
หนา จ้า
เสร็จแล้วคิ้วเสร็จแล้ว
หลังจากที่เรามีคิ้วแล้วนะคะต่อมาเราก็จะมาเริ่มที่ตาของเราต่อนะคะอายแชโดว์ที่บุ๊กจะเลือกใช้ในวันนี้ก็คือแรน Charlotte Tilbury นะคะสองอันนี้ชื่อ Instant Eye Palette กับอีกอันหนึ่งคือ Stars in Your Eyes Palette ค่ะสีมันเยอะมากนะคะ
ส่วนวันนี้ที่เบสจะใช้ก็คือ Charlotte Tilbury เหมือนกันแต่ว่าเป็นอันเล็กอันนี้คือ Exagger Eyes นะคะใช้นี้ด้วยนะคะ Sweet Peach นะคะของ Too Faced เพราะว่าวันนี้เราจะทาปากแดงเพราะฉะนั้นอะเราอะจะทาตาสีออกไปทางแบบน้ำตาลนิดนึง
วันนี้สีที่บุ๊กจะใช้ก็คือสี Death Eye กับ Love Eyes นะคะจะเอาออกสีน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูเพราะว่าชุดเราจะเป็นสีชมพู
ไม่ทาสีนี้
นี่สีนี้
เราก็จะเอาสีน้ำตาลในของ Sweet Peach นะคะ ใส่ไปตรงแบบริมขนตา เพื่อเพิ่มความมีมิติให้ตา เนี่ยพอทาอายแชโดว์สีเข้มเสร็จแล้วใช่ป่ะเราก็จะต้องเอาสีแบบสว่างสว่างกากเพชรอันนี้คือ trick เลยนะสีสว่างสว่างกากเพชรนะพี่บอกให้ดูนะด้านนี้คือด้านที่ตาสีเข้มแล้วด้านนี้คือยังไม่ได้ทาสีเข้มเห็นปะมันจะดูแบบตาด้านนี้จะดูเล็กกว่าด้านนี้เพราะฉะนั้นนะคะก็ทาที่ขอบตากับด้านล่างก็จะดูตาโตขึ้นแบบนี้นั่นเอง ต้องใช้สีแบบกากเพชรแบบเนี้ย นี่กากเพชร
ใช่ กากเพชรแน่นๆทาลงไปเลยตรงนี้นะตรงเนี้ยแล้วเราก็ไล่ไปถึงข้างหลังนิดนึง
ทาอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคือเราจะทาอายไลเนอร์นะคะวันนี้ไปทาปากสีแดงใช่ปะอายไลเนอร์จะต้องแบบว่าเฉียวๆหน่อยวันนี้อายไลเนอร์ที่เบนเลือกใช้คือของ Fazio นะคะ
ส่วนของบุ๊กนะคะอายไลเนอร์เราก็จะใช้แบบดินสอ 3CE วันนี้จะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลอะเพราะว่าอยากให้แบบลุคดูหวานหวานอ่อนๆจะไม่ได้เขียนอายไลเนอร์แบบเส้นหนามากถ้าใครเป็นคนที่แบบตาสองชั้นเล็กจะบอกว่านี่คือเทคนิคนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือห้ามเขียนอายไลเนอร์แบบขึ้นไปแบบนั้นนะใช่ป่ะบุ๊กจะเขียนแค่ inner อย่างเดียวเลยให้รู้สึกว่าเฮ้ยตาเรามันมีแบบมี liner นะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปเหนือขนตา
นี่นะคะเราจะเขียนหางออกมาอย่างนี้นะคือเป็นคนตาสั้นมากเลยตากลมอ่ะเป็นผู้หญิงตากลมนี่เสร็จแล้วเห็นไหมอายไลเนอร์เราตาเราจะดูยาวขึ้นจากตอนแรกแล้วเห็นปะ
เห็นปะของบุ๊กว่าจะอายไลเนอร์จะสีน้ำตาลมันจะดูแบบอ่อนๆนวลๆนวลๆเห็นไหมแต่ว่าของเบสจะแบบเส้นหนา ต่อไปนะคะเราจะมาถึงขั้นตอนดัดขนตานั่นเองนะคะ
นี่จะบอกว่าขออวดเพิ่งไปซื้อมาใหม่นะคะที่ดัดขนตายี่ห้อของทาร์ตนะคะน่ารักเห็นไหมเป็นสีทองกับสีม่วงอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าเทคนิคทุกคนรู้ป่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบที่ดัดขนตาสวยๆนะคะเราสามารถซื้อที่ดัดขนตาสวยๆได้แล้วเราก็ไปซื้อยางยี่ห้อที่มันดีมาเปลี่ยนที่ดัดขนตาของเราก็จะกลายเป็นดีขึ้นมาทันทีมันเลิศดัดแล้วมันแบบเด้งขนตาก็เด้งขึ้นมาทันทีเห็นไหมอันนี้ดีมากดัดขนตาเสร็จแล้วเราก็จะปัดขนตากันค่ะบุ๊กชอบอันนี้มากที่สุดในโลกอ่ะขายแค่99 บาทเองเป็นของ Maybelline นะคะ Hyper Curl ทุกคนสามารถเห็นได้มันจะแบบขายเยอะมากเดี๋ยวนี้มันชอบขายเป็นกระบะ
99 บาทส่วนเบสใช้อันนี้นะคะ มันคือ Voluminous Lash Paradise Waterproof Hydrofuge วิธีปัดขนตาให้หนาๆใช่ปะก็ปัดไปแล้วหนึ่งทีก็รอให้มันแห้งก็ปัดซ้ำ
แนะนำว่าให้ปัดยาวก่อนแล้วค่อยปัดหนาทับ
เห็นไหมหน้าเราก็จะเริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา
อันนี้เรารอให้มันแห้งก่อนนิดนึงแล้วเราค่อยปัดซ้ำอีกที
ระหว่างนี้นะคะเราจะมาทาแป้งกันนะคะแป้งที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือ แป้งโรซี่ของพวกเรานั่นเองใช้แปรงในการแบบ ทับมันเข้าไป
คือจริงๆอะเราสามารถใช้แป้งฝุ่นก็ได้แต่ว่าวันนี้เราต้องการความหน้าแน่นไงพอเราทารองพื้นเสร็จแล้วเราก็ทาแป้งผสมรองพื้น
พวกเราใช้เบอร์ 02 นะคะ
Warm Light
แต่ช่วงไหนดำๆช่วงไหนที่เป็นตาแดดเยอะเบสจะใช้ 03 เนี่ยสมมติว่าเวลาเห็นไหมเวลาที่เราทารองพื้นบางทีอ่ะมันจะมีเหมือนแบบร่องจมูกอะไรเงี้ยที่แบบมันจะยังไม่ได้เรียบเนียนขนาดนั้นเราก็จะเอาแป้งผสมรองพื้นอันนี้นะ แปะๆเข้าไปอ่ะ
แล้วเดี๋ยวบุ๊กก็ชอบเอาเบอร์1นะคะคือแป้งโรซี่เบอร์1มาทาใต้ตาให้มันสว่างขึ้นมา
เออใช่
ลงแป้งเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมีขั้นตอน blush on นะคะ กับ contour นั่นเอง
วันนี้สิ่งที่เราจะใช้คือเหมือนกันเลยนะคะ Hourglass นั่นเอง
Hourglass แต่ของบุ๊กเป็นอันแบบตลับเล็กอะมีแต่ blush on อย่างเดียว3สี
สิ่งที่เบสจะใช้นะคืออันนี้ คือในนี้นะ มันเป็นแบบ limited edition ที่แบบสีออกมาใหม่ของ Hourglass มีทั้งแบบแป้ง bronzer highlight blush คือแบบทุกอย่างลงในอันเดียวเลย วันนี้เบสจะใช้ตัว shading นะ เฉดหน้าแล้วก็ไปที่แก้มด้วย
ของบุ๊กอะจะมีความชมพูผสมไปเลยทุกสี
ปาดเข้าไปค่ะ
วันนี้บุ๊กจะใช้ contour ของเบคก้านะคะ สีชื่อว่า Bondi
บันไดที่เป็นแบบ beach อยู่เนี่ยคือ
Bronze Bondi ค่ะป้าปัดหน้าแล้วหน้าจะดูแบบมีมิติขึ้นมาเราจะรู้เลยว่าแบบหน้ามันดูมีมิติจากข้างๆ คือมันช่วยจริงๆนะทุกคนทุกคนอาจจะแบบไม่สังเกตแต่ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
พวกเราเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี shading shading อันนี้ใช้แบบ shading จมูกด้วย
เห็นไหมตอนนี้หน้าเราสวยกว่าตอนแรกเยอะมากนะคะ
นั่นน่ะสิเรามาทาขั้นตอนสุดท้ายที่เราชอบที่สุดกันดีกว่า คือ highlighter เองนะคะ สีไฮไลท์ที่เบสจะใช้จาก palette ของ Hourglass นะคะ
ไฮไลท์คืออันนี้
สี highlighter มันชื่อ Metallic Strobe Powder Champagne Strobe Light
ทำไมชื่อยาวจัง
มันยาวมากเลย ไม่รู้เหมือนกันแค่นี้
ส่วนไฮไลท์ที่บุ๊กชอบมากๆเลยก็คืออันนี้เบคก้านะคะ สีที่บุ๊กเลือกใช้ก็คือสีโอปอสิ่งที่บุ๊กชอบที่สุดเลยคือทาเนี่ยปลายจมูก
เห็นป่ะมันดูแบบ
pop up ขึ้นมาเลยเนาะที่ทาปลาย
ทาปลายจมูกปุ๊บอะต้องทาตรงนี้ด้วย
นิดเดียวนิดเดียวไม่ค่อยชอบ
แต่ห้ามทาเป็นเส้นนะให้ทาแค่ปลายจมูกแล้วก็ตรงดั้ง
เห็นไหมน่าจะมีความแบบวิ้งขึ้นมา นี่นะคะ แค่ไม่ทาปากหน้าเราก็เต็มแล้วเห็นปะแค่เรามีแบบ contour มีไฮไลท์อะไรเงี้ยเฮ้ยคือหน้าดูแบบเป็นคนขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
แต่ทุกคนคง ปากค่ะเมื่อกี้ทุกคนคงเห็นเวอร์ชั่นเต็มของพวกเราไปแล้วเนาะวันนี้พวกเราแต่งหน้ากันคนละโทนเลยนะคะเบสเนี่ยเลือกที่จะทาปากสีแดง
สมมตินะคะชุดเป็นออกสีอ่อนทาสีลิปสีชมพูออกไปทางนู้น
เพราะฉะนั้นนะคะยี่ห้อลิปสติกที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ
ก็ต้องใช้ของตัวเองสิคะ
Rosy Cosmetic นะคะเป็นขวดสีชมพูอ่ะคือจะเป็นลิปเนื้อ velvet ส่วนฝาที่มันเป็นสีเนื้อเนี่ยจะเป็นลิปเป็น
Velvet
velvet tint เป็น tint ที่แบบค่อนข้างจะสวยแล้วก็ทาง่ายอ่ะสีที่เบสจะใช้ก็คือสีเชอร์รี่นั่นเอง
ส่วนสีที่บุ๊กเลือกทานะคะก็คือสีเซลฟี่นั่นเอง
อาจจะให้ดูนะว่าแบบปากเราเนี่ยมันจะไม่ใช่แดงแบบแดงสดแบบสดสดอะจะเป็นแดงที่ออกแบบว่าชมพูชมพูส้มๆนิดนึงนะคะมันอยู่บนหน้าเราปุ๊บอะมันจะเข้ากับผิวเราได้ดีมากเราทำสีนี้ขึ้นมานะก็คือสนอง need ตัวเองนั่นเองแล้วก็ทำสีที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับผิวพวกเราที่สุดเสร็จแล้วนะคะวันนี้ลุคแต่งหน้าไปงานแบบเร่งรีบของเราสำหรับใครที่แบบว่าชอบแต่งหน้าลุคไหนลุคแบบนางร้ายเบาๆหรือว่าจะเป็นลุคแบบว่าหวานๆหน่อยใสๆนะคะก็
อือฮึ
ไปเลือกกันได้ว่าแบบอยากจะลองแต่งแบบไหนก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปแต่งหน้าไป งานแบบเร่งรีบของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกจะต้องไปงานแล้วเพราะฉะนั้นนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเนี่ยรับรองว่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยรอคอยแน่นอน
เนี่ยพอครั้งที่แล้วพวกเราก็ให้โหวตหลายอย่างว่าแบบเปิดกรุอะไรทำทรงผมไปงานหรือเปล่า everyday ทรงผมอะไรเงี้ย
อยากได้อะไรก็พิมพ์มานะคะ
เดี๋ยวลองพิมพ์มาบอกดู ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราสามารถทำได้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคน request มาเยอะเราก็จะทำนะคะ แต่ยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สุดท้ายอย่าลืมทุกคนขอให้ subscribe กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วย
วันนี้พวกเราต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ